สวัสดีครับ ยองเซล ฮัลโหล เย่เย่เย่ ยินดีด้วยค่ะคุณครับ <laughs> เย้ติดทีมแล้วทุกคน ติดทีมแล้วนะ เก่งมากน้องอุ๊ย ขอบคุณครับคุณเซนเตอร์วันนี้เก่งเหมือนกันครับน้อง ครับพี่ เย้ Welcome B3 ได้เราจะได้เล่นด้วยกันแล้ว ว้าย เขินเลยอ่ะ เขินเลยอ่ะคุณนะ ตาปือมากคุณนะ เอาจริงว่าทุกคนคือหนูยังไม่ชิน คือมันยังไม่ชินอ่ะ <laughs> เย้ คือเราสามารถแบบ เราสามารถแกะ ที่ติดตาสองชั้นออกได้ไหม เฮ้ยคือเผลอแกะขนตา สิ่งที่หลุดไปไม่ใช่ขนตาเอ้ยไม่ใช่ที่ติดตาสองชั้นแต่เป็นขนตา ทุกคนหนูแกะผิดโอเคหนูแกะขนตาออกเลยก็ได้ จบ Rumor สุดมากเอ้ยทุกคน BNK มี rumor แล้ว48 Thailand มี rumor แล้วนะครับทุกคน มี rumor แล้วนะ เอาจริงว่าทุกคนคือหนูอะ <laughs> คือเอาจริงคือหนูอะ ร้องไห้ตั้งแต่ตอนที่มันยังไม่ประกาศทีม คือไม่รู้เป็นไรเอาจริงคือตอนก็ไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกันว่าทำไมตัวเองถึงร้องไห้แต่คือรู้อีกทีคือรู้ตัวอีกทีคือร้องไห้ไปแล้ว เฮ้ยทุกคนเราอย่าลืมเรามีอีกหนึ่งอย่างนะครับเราไม่ใช่แค่ rumor นะ เรามี B3 แล้วเราก็มี Original Stitch เย้ ใช่ ซึ่งตอนแรกอะหนูกำลังงงอยู่ คือทุกคนคือแบบ คือตอนแรกหน้าหนูแบบไม่ประกาศอีกได้ไหม แบบ ใจมันยังไม่พร้อม สักพักหนึ่ง มีชื่อตัวเองเฉยเลย แล้วทุกคนแล้วมันประกาศชื่อแบบ Pat BNK48 ทีม B3 อ่ะ ป่าไม่ได้ร้องไห้นะทุกคน <laughs> เวอร์ป่ะ <laughs> ขอบคุณครับ งงของจริง งงคือไม่คิดว่ามันจะประกาศฉ่ำขนาดนี้คือมันประกาศฉ่ำมากคุณนะ ประกาศเยอะมาก เยอะเกินอ่ะ อันนี้คือทำสีผมใหม่แล้ว <laughs> คือเอาจริงว่ามันดูไม่ค่อยออกแบบ มันดูไม่ค่อยออกอะทุกคนจริงๆแล้ว คือ มันดูไม่ค่อยออก <laughs> คือมันไม่ค่อยแตกต่างจากเดิมเท่าไหร่ มันแตกต่างแค่แบบนิดเดียว นิดเดียวจริงๆแบบ หาก่อน หารูปก่อนแป๊บนึง คือจริงๆมันมีรูปที่มันแบบ มันอันนี้อยู่อะ ใช่ คือมันอ่อนลงนิดเดียว นิดเดียว นิดเดียวจริงๆดูไม่ค่อยออก ถ้าต้องดูโคน คืออันนี้คืออะไรอะเป็นไลฟ์นั่งชำแหละ นั่งชำแหละเมคอัพเหรอ หรือว่าอะไร คือเราสามารถลบหน้าไปด้วยแล้วก็ ไลฟ์ไปด้วยได้ไหมอะ คือแบบ ทุกคนพอมันร้องไห้แล้วมันแบบ <laughs> เมคอัพมันหายไปหมดเลยอะ เจ็บ กินข้าวยัง <laughs> จริงๆวันนี้ก็คือ ยังไม่ได้กินข้าวเป็นมื้อเลยทุกคนเดี๋ยวเพราะว่าเดี๋ยวไลฟ์เสร็จแล้วก็จะไปกินข้าวแหละเดี๋ยววันนี้มาแค่10 นาที เพราะว่าเดี๋ยวจะไปกินข้าวเพราะวันนี้ยังไม่ได้กินข้าวแบบเป็นมื้อเลย เธอได้รู้มาผมมาก คือเอาจริง <laughs> คือ นั่นแหละ <laughs> เอาจริงคือเหนื่อยมากคือเหนื่อยมากนะ อยากเห็นแกทำ Get Ready คือหน้าค่อนข้าง ตอนนี้คือหน้าค่อนข้างที่จะนี้นิดนึง พรุ่งนี้ <laughs> พรุ่งนี้จริงๆมีเรียนนะคะ แต่ก็ยังไม่รู้ว่าจะ ไป ดีไหม ถ้าตื่นไหวก็จะไป แต่คือ ถ้าตื่นไม่ไหวก็ <laughs> ตามนั้น ใช่ Original Stage คือน่าสนใจมากทุกคน ซินจำเน็กไทเราจะอุ้ยขอบคุณครับ เอาจริงทุกคนคือแบบหนูไม่รู้เรื่องอะไรเลยอะ คือหนูบอกแม่ว่า ยังไม่รู้
ไลฟ์ยัง
ไลฟ์อยู่
กินด้วยมะเขือเทศ
โอเคเลย เอาไว้ก่อน
ดีแล้วนะครับ
โอเคทุกคน แม่หนูมาเมื่อกี้ จะกินมะเขือเทศกันนะคะทุกคน ทุกคนต้องกินมะเขือเทศนะคะ มันดีต่อสุขภาพร่างกาย แพทโพสต์ต้องมาแล้วปะ รอ ทุกคนอย่าลืมรอดูนะคะว่า MV Rumor จะเป็นยังไง หนูก็ยังไม่รู้เหมือนกัน <laughs> เพราะฉะนั้นทุกคน อย่าลืมไปดู Rumor กันด้วยนะครับ ไม่ให้อย่าลืมไปดูดิ อะไรนะ ต้องบอกว่า รอติดตาม Rumor กันด้วยนะครับ Congratulations for B3 ครับพี่ ขอบคุณครับน้อง อดเล็บเหรอ นี่คือเล็บที่ ไปทำมาแบบเร่งรีบมากๆ มันจะเป็นแบบจริงๆมันเป็นสีแบบฟ้าๆเทาๆอ่ะทุกคน แต่มันในกล้องมันดูออกเทาเนาะ แบบ อันนี้คือเล็บจริงแบบ ไม่เจ้าจี้เล็บจริงเลย คือตอนแรกอะคือหนูว่าแบบคือแบบจริงๆพรุ่งนี้มีเรียนแต่ก็คือบอกแม่ไว้ว่า ถ้าตื่นก็ตื่นถ้าไม่ตื่นก็นอนต่อ แล้วก็ให้แม่กดลาให้ ใช่ แต่แม่บอกว่างั้นปลุกไปก่อนนะ อะไรอย่างงี้ ซึ่งหนูคิดว่าหนูจะน่าจะแบบไม่นั่นแหละ ไม่ตื่น ดูจากทรงแล้ว นั่นแหละค่ะทุกคนเดี๋ยวจะไปแล้ว เพราะว่าเดี๋ยวจะไปกินข้าวแล้วก็ไปพักผ่อนแล้วก็ จะมาพูดว่าขอบคุณทุกคนด้วยนะครับ ขอบคุณทุกคนที่มา congrats กันนะคะทุกคนก็ ติดทีมแล้วนะ ติดทีมแล้ว Oh my gosh นั่นแหละ ตอนสอบขึ้นทีม เอาจริงหนูรู้สึกว่าตอนสอบขึ้นทีมอะ หนูเต้นเบากว่าตอนที่หนูแบบเต้นในทีมเยอะเลย ใช่ แต่ก็นั่นแหละทุกคนก็ขอบคุณทุกคนด้วยนะคะที่แบบคอย support กัน แล้วก็ ขอบคุณทุกคนที่มา congrats วันนี้ด้วย แล้วก็ ขอบคุณทุกคนที่ อะไรอีกดี นั่นแหละทุกคนก็ขอบคุณนะครับทุกคน สวัสดีครับ ผมแพท V3 ครับ <laughs> อุ้ยมันไม่ชินอะมันตื่นเต้นเด้อ โอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะไปแล้ว ไปจริงๆแล้ว ทุกคนก็ยังไงก็รอติดตาม Rumor นะคะ แล้วก็รอติดตาม Stage B3 แล้วก็รอติดตาม อะไรอีกนะ แล้วก็รอติดตาม Original Stage ด้วยนะคะทุกคน เพราะฉะนั้น นั่นแหละทุกคน เดี๋ยวจะไปละ bye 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 ค่ะฝันดีนะคะทุกคน บ๊ายบาย